五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 五个字成语 สำนวนห้าอักขระ 无风不起浪 ไม่มีลมก็ไม่มีคลื่น 无风不起浪 ไม่มีลมก็ไม่มีคลื่น 比喻事情发生，总有个原因 อุปมาว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอ 比喻事情发生，总有个原因 อุปมาว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมีเหตุผลเสมอ 起初他并不相信这些谣言，但仔细想想觉得无风不起浪。ตอนแรกเขาไม่เชื่อข่าวลือเหล่านี้ แต่คิดแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะไม่มีคลื่นถ้าไม่มีลม ไม่มีเหตุจะมีข่าวลือได้ยังไง 起初他并不相信这些谣言，但仔细想想觉得无风不起浪。ตอนแรกเขาไม่เชื่อข่าวลือเหล่านี้ แต่คิดแล้วเขาก็รู้สึกว่าจะไม่มีคลื่นถ้าไม่มีลม ไม่มีเหตุจะมีข่าวลือได้ยังไง ไม่มีคลื่นก็ไม่มีลม แต่ฟ้ามีตา ตราบใดที่คุณไม่ได้กระทำสิ่งที่ชั่วร้าย คุณก็ไม่ต้องกังวลว่าจะถูกฟ้าลงโทษ กรรมตามสนอง และตราบใดที่คุณทำแต่สิ่งดีๆ ฟ้าย่อมจะให้รางวัลในการทำความดีของคุณ ได้รับบุญที่สร้างไว้ อูเฟิงปู้ฉี่ล่าง ไม่มีลมย่อมไม่มีคลื่น นี่เป็นคำพูดโดยทั่วทั่วไป แต่ยังมีคลื่นอีกชนิดหนึ่ง ที่ไม่ต้องอาศัยลมก็เกิดขึ้นได้ สิ่งนั้นก็คือคลื่นใต้น้ำยังไงครับ คลื่นชนิดนี้ไม่ได้อาศัยลมในการเกิดเลย และเราก็ไม่อาจจะรับรู้ได้ว่ามันกำลังจะเกิดขึ้นอีกด้วย เราจึงต้องระมัดระวังการกระทำของเราให้รอบคอบที่สุด อย่าได้เป็นสาเหตุให้เกิดคลื่นใต้น้ำทีเดียวถ้าท่านชอบ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ